พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ถ้ารู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ ไว้เมื่อให้รักเธอข้างเดียว
ไม่ได้อยู่ใน
อันนี้ไม่มีใน
จุดเทียนให้หน่อยคิว
ข้างหลัง
นี่เหมาลงเคาน์เตอร์เลยเหรอ
ใช่ จ่ายให้ด้วยนะ โอเค หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ธรรมดา เอาเป่าเป่า
เลิศมาก อยากได้พรอะไรคะ เดี๋ยวหนูจะเสก
ขอรางวัลที่หนึ่งหวยหวย
ขอรางวัลที่หนึ่ง ขอไปแล้วนะ
ให้มีแฟนนะ ขอมีแฟนหน่อย ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอา
ขอให้ทุกคนได้มี
อวยพรไข่วันนี้
แล้วก็รักทุกคนเช่นหนู ขอให้เขารักทุกคนให้ได้ครึ่งของหนูก็พอ สาธุค่ะ
ปังแม่ไม้ไม้ไม้ให้
ไหว้แม่เหรอ ให้ไหว้ให้ไหว้ อยากได้ไหมอยากได้เปล่า
777
7 7 7 7 7 7โอเคมาเลยดีมากแต่เป็นไหมคนนึง
ไม่ใช่ เอากลับไป โอเคพร้อมพร้อมพร้อม
เอาแล้วเอาแล้ว เข้าใจแล้วขอบคุณนะคะ
ยัง เดี๋ยวก่อนเริ่มทำการแสดงนะคะ ขอ อยากแจ้งน้องเอิญนิดนึงนะคะว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ ให้ถ่ายไว้เลยเพราะว่าจะมีแค่รอบเดียวเท่านั้น
พี่เขาไปไหนแล้ว จะถ่ายจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวถ้าลงแล้วอย่าลง PDPA ด้วยนะ
อุ้ย
มีใครมาอยู่ข้างหน้าไหม
พี่เลือกแล้วพี่ก็รับผิดชอบ
โอเคทุกคนพร้อมนะ
อะไรนะ
เนื่องด้วยว่าน้องเอิญบอกว่าอยากให้เราเป็น center ด้วยกันใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำการแสดงให้ดูค่ะ โอเคทุกคนพร้อมนะบูมกินแฟดพร้อม 3 4
วันจะลาฟ้ากลายเป็นยามค่ำคืน
ความเศร้าทุกข์ที่ต้องกำกืน
ของในวันนี้จงทิ้งไป แม้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรก็เดินทางออกมาก็ดีตอนนี้นะบางทีอาจพบกันดีพรุ่งนี้นั่นไง
3 4น้องเอิญกินแฟด
น้องเอิญกินแฟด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 น้องเอิญกิน
โอเค
น่ารักมากเลย
รักนะคะปุ้น
รักนะคะอ้วนขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่า มาอยู่ในว้าย
อย่าร้องอย่าไม่สวย
ลองก็สวย
เอออะไรก็ถูก ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาดีๆของหนูนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอทุกคน ในวันนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปไว้มาเจอกันโอกาสหน้าเหมือนกันนะคะ มีอะไรอีกรักนะอ้วน
รักเหมือนกันครับอ้วน
วันนี้บอกรักไป3 รอบแล้วเนี่ย
บอกไปอีกได้
บอกอีกบอกอีก
รับได้อีก
ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันงานหน้าๆมีโรดโชว์ด้วยนะ มีวันพรุ่งนี้อีก2 วันแน่ ยังไงก็ฝาก support น้องเอิญBNK48ในงาน GE5 ด้วยนะคะ
ขอบคุณ support
support
พอสามรอบ
2 3 support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ขอเพลงนั้นอีกรอบได้ปะ ขอเพลงนั้นคนอย่างฉันอะ
โอเค ถ่ายรูปคู่รูปหมู่ไหมถ่ายรูปกับพวกพี่ไหม
ไม่เปิดถ่ายรูปกับพวกพี่หน่อย
มันยืนไง นั่ง นั่ง ขอถอยนะครับ
เหมือนแบบมาไหว้ แม่อะ
ไม่รักไม่รักแล้วเขาลบไง ลุก จะไปร้องเก่ง
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเรื่องลอยแล้วแหละ คนที่
หนูไม่แตกแล้ว
เธอก็มีฉันไปที่ไหนก็สุดและใจเธอจะไขว่คว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน ทำไมจบไม่ร้องกันอ่ะ
เสียงหลบไงเสียงหลบไงมันเป็นแท็ก
ไปเลยอ่ะเลิศมากขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้า เหมือนกันค่ะบ๊ายบายเยอะอยู่ หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์วันนี้ เจ็บเข่าเจ็บ เจ็บเอวเจ็บศอก
ตอนที่หนูนอนอะเกือบไม่มีแม่
อย่าลืมไปรีวิวนะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่าน
รีวิว
รีพอร์ตบ๊ายบายไว้เจอกันบ๊ายบาย อ๋อแล้วน้องน้องไปแล้วเหรอคะ
ไปกันหมดแล้วอ่ะ